สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสวยได้ไม่ยากนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ อ้อมก็มีการแต่งหน้าในลุคแบบนี้มาฝากสาวๆกันค่ะ เป็นการแต่งหน้าลุคสวยสุภาพถูกกาลเทศะนะคะ ด้วยชุดไทยจิตรลดาแบบนี้นะคะ ชุดที่งามสง่าการแต่งหน้าก็คือสิ่งสำคัญเช่นกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมการถูกต้องตามกาลเทศะนั่นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะ การแต่งหน้าลุคในวันนี้ง่ายๆ น้องๆที่หัดแต่งหน้าใหม่ก็สามารถแต่งตามได้นะคะ หรือน้องๆคนไหนไม่มีชุดไทยจิตรลดาแบบนี้ก็สามารถนำไปดัดแปลงนะคะ เข้ากับชุดสุภาพอื่นๆได้อีกหลายงานเลยต้องบอกว่าลุคนี้คุ้มค่าจริงๆค่ะ อยากให้สาวๆได้ติดตามรับชมกันนะคะ ถ้าสาวๆคนไหนอยากรู้ว่าการแต่งหน้าในลุคนี้จะเป็นอย่างไรไปชมในคลิปกันได้เลยค่ะ งานผิวของเราวันนี้นะคะ พี่อ้อมจะเริ่มต้นด้วย Primer จาก Hourglass ตัวนี้นะคะสำหรับรองพื้นวันนี้พี่อ้อมขอเลือกเป็น NARS Sheer Glow ค่ะ สีที่พี่อ้อมใช้สีฟูจินะคะสำหรับ คอนซีลเลอร์นะคะก็จะเป็น NARS Radiant Creamy Concealer ค่ะ สีขออภัย อันนี้คอนซีลเลอร์สีคัสตาร์ดนะคะ แล้วก็สำหรับรองพื้นเนี่ยสีฟูจิค่ะสำหรับ contour นะคะจะเป็น contour เนื้อครีมจากซูเปอร์มัมนะคะ ด้านในจะเป็นแบบนี้ เป็นแพ็กเกจที่ออกใหม่เมื่อก่อนเราเห็น contour ของซูเปอร์มัมเนี่ยจะเห็นเป็นแพ็กเกจที่เป็นสีดำใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ออกแพ็กเกจใหม่ มีกระจกน้ำหนักเบาและโทนสีที่ สวยกว่าเดิมพูดเลยค่ะมาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มต้นงานตาของเรานะคะด้วย Eye Primer จาก Essence ค่ะสำหรับงาน Eyeshadow ของเราวันนี้นะคะ พี่อ้อมใช้ 2 palette ค่ะ palette แรกนะคะจาก Too Faced Chocolate Bar ค่ะ palette ที่ 2 นั่นก็คือ Naked 2 ค่ะ พี่อ้อมจะเริ่มต้นด้วย Too Faced Chocolate Bar Palette ก่อนนะคะ โดยพี่อ้อมจะใช้สีขาว ทาลงไปบริเวณ ท้องคิ้ว แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วจะมาที่ Naked Two นะคะ Naked Two จะมีสีเหลืองๆแบบนี้ พี่อ้อมจะใช้สีเหลือง ทาไปให้ทั่ว กระบอกตา เพื่อเป็นเบรกนะคะ ต่อไป กลับมาที่ Too Faced กันอีกรอบหนึ่งค่ะ กับแปรงขัดเบ้าของน้องๆนะคะ เราจะไปกันที่สีนี้ค่ะ นี่นะคะ เป็นสีน้ำตาลอมส้มนิดๆ สีที่ จะมาสร้างกระบอกตาให้เรานะคะ ขัดเบ้าค่ะ วันนี้การแต่งตาก็จะง่ายๆนะคะ สาวๆมือใหม่ก็ สามารถทำได้เช่นกัน แล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงไปใช้ ตามโอกาสและสถานที่อื่นๆได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว เสร็จแล้วไปกันที่แปรงเบนของน้องๆ แปรงสะอาดนะคะ เกลี่ย เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ พี่อ้อมจะใช้แปรงแบนๆแบบนี้ค่ะ มากันที่ Naked Two Naked Two จะมีสีนี้นะคะ สี copper สีออกส้มๆตัวนี้ พี่อ้อมจะทาลงไป บริเวณ เปลือกตา เปลือกตาจะไม่เลยขึ้นด้านบนนะคะ จะอยู่แค่บริเวณสระอีของเราเท่านั้น เช็คดูความเรียบร้อย เสร็จแล้วนะคะ มากันที่แปรงหัวเล็กๆแบบนี้กับสีเดิมอยู่ ทาลงไปบริเวณโคนขนตาด้านล่าง นิดเดียวนะคะ กระจายสีให้ดี เราจะไม่ให้มันเป็นก้อนนะ แล้วก็แปรงหัวแบนๆแบบนี้นะคะ กับสีที่เราขัดเบ้าเมื่อสักครู่ สีน้ำตาลอมส้ม ทาลงไปที่โคนขนตาด้านล่าง เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ พี่อ้อมจะ ดัดขนตาค่ะ ที่ดัดขนตาจากชูเอมุระนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วพี่อ้อมจะใช้ดินสอเขียนขอบตาสีดำ อันนี้จาก Soap and Glory นะคะ เขียนลงไปบริเวณ โคนขนตาทั้งบนและล่างเลยค่ะ แล้วก็เขียนบริเวณเขียน liner ด้วยนะคะ liner แบบนี้แล้วนะคะ เราจะใช้แปรงตัวนี้นะคะกับสีอายแชโดว์จาก Palette Too Faced ค่ะ สีนี้นะคะ สีน้ำตาลเข้มตัวนี้เกลี่ยค่ะจะทำเป็น soft liner สีน้ำตาล ทาแป้งกันค่ะ แป้งนะคะ เราจะทาตรงกลางหน้าด้วย Laura Mercier Loose Setting Powder นะคะ และสำหรับกรอบหน้าค่ะ พี่อ้อมจะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นแป้งบูเต้เบอร์ 3 เบอร์เข้มสุดของเขาเลยนะคะ ทาไปบริเวณกรอบหน้าด้านนอกค่ะ เพื่อเป็นการเน้นโครงหน้าของเราให้ได้รูปมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับขนตาวันนี้นะคะ พี่อ้อมเลือกใช้จากซูเปอร์มัมตัวนี้ เบอร์นี้นั่นก็คือเบอร์ S302 ค่ะ ในระหว่างที่พี่อ้อมรอให้กาวติดขนตาแห้งนะคะ พี่อ้อมจะใช้นี่ค่ะ เป็น blush on นะคะ จาก MAC ค่ะ สีส้มๆแบบนี้ แล้วเราจะทาลงไปแค่ช่วงตรงนี้นะคะ ตรงแก้มด้านบน สำหรับการไฮไลท์หน้าของเราวันนี้ก็จะไม่เอะอะโวยวายค่ะ พี่อ้อมจะใช้เป็น Hourglass ตัวนี้นะคะ เป็นแป้ง Finishing Powder นี่แหละ สี Diffuse Light ค่ะ ทาลงไปนะคะ บริเวณจุดที่เราไฮไลท์นะคะ เสร็จแล้วลิปสติกของเราในวันนี้ค่ะ พี่อ้อมเลือกใช้ 2 สีด้วยกันจาก The Balm นะคะ จะเป็นรุ่นอันนี้นะคะ Liquid Matte Lipstick กำลังติดใจเลยทีเดียวเป็นสีนูดๆแบบนี้ค่ะ การทาลิปสติกแบบ Liquid Lipstick Matte ของ The Balm นะคะ เวลาทาเสร็จแล้วอย่าเพิ่งแมบปากนี้ ผึ่งปากนิดนึงให้เขาแห้งก่อน เสร็จแล้วใช้อีกสีหนึ่งที่ออกอมส้มขึ้นมาอีกนิดนึง ทาลงไปบริเวณกลางปาก เราจะมาติดขนตาปลอมกันค่ะ ขนตาปลอมตัวนี้ของซุปเปอร์มัมต้องขอชมเลยนะคะว่าทำดีมากเบาสบาย แล้วเบอร์สวยมาก finish look เรียบร้อยแล้วค่ะสาวๆ กับการแต่งหน้าลุคสุภาพด้วยชุดไทยจิตรลดาแบบนี้นะคะสำหรับการแต่งหน้าในวันนี้นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีบุคลิกที่ดี มีบุคลิกภาพที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็การแต่งหน้าเนี่ยเน้นเป็นแบบสุภาพเบาๆ ไม่ได้แบบ smoky eye คัดเบ้าอะไรให้มันชัดเจนเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมามากนักนะคะ ก็จะเป็นอะไรแบบนี้ให้สวยสง่าแล้วกันนะคะ แล้วก็สุภาพมีกาลเทศะนั่นคือเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ หวังว่าวันนี้จะถูกใจเพื่อนๆกันนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ